สนามอีเซครับอบตอีเซ โพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เส้นชัยอยู่ตรงที่ผมยืนนะครับตอนนี้ยังไกลอยู่นะครับสนามโค้งค่อนข้างที่จะโค้งครับ นี่ เทพนครไกลนะครับ คอหนึ่งครับ เข้าเส้นชัยครับ เทพนครไกลกับเรือ สิงห์ตะวันนาวานะครับคู่นี้ เทพนครไกลนะครับชนะเรือคู่นี้